ประเพณ
อีภิปู
ตานหลัวหิงไฟพระเจ้า
ชยาม
เป็นประเพณีตานฟืน
ิเอาเชิญเลยครับ
เป็นหนึ่งในประเพณี
อยู่ไกลๆเนี่ยเนอะเอาจับกันไว้นะครับ
12 เดือนของล้านนา
ครับ
จัดขึ้นในเดือนที่สี่ภาคเหนือ
อัคคีทนังวรังคาตังเนอะอ้าว
และเดือนยี่ ภาคกลาง ในวันขึ้น 15 ค่ำของเดือน
สุหุทิตังสุข
ความหมายของชื่อประเพณ
โนสุมุมุโตจะสุยิตังพระมจาริสุ
ี ตานหลัวหิงไฟพระเจ้ามีดังนี้
กินังกาย
ทานคือการให้
กัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมัง
หลัวคือฟืน ที่นำมาเป็นเชื้อก่อไฟ หิง
ปะทักขินาปะทักขินานิกัตวานะรพันทเถ
คือการผิงไฟ สำหรับคำว่าพระเจ้า คือ
ปะทักขิเน
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในที่นี้หมายรวมถึงพระพุทธรูป ประเพณีตานหลัวหิงไฟพระเจ้าเกิดจากความเชื่อที่ว่า เมื่อถึงฤดูหนาว พระพุทธรูปก็จะหนาวเช่นเดียวกันกับมนุษย์ จึงนำหลัวมาจุดไฟให้ผิงเพื่อให้คลายหนาว วิธีการหาหลัวหรือฟืนมาใช้ในประเพณี เมื่อใกล้ถึงวันที่ประกอบพิธี เจ้าอาวาสของวัดนั้นๆ ก็จะให้พระภิกษุ สามเณร ลูกศิษย์ไปหาหลัวตามป่า ทั้งนี้ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงกับวัดที่ประสงค์จะร่วมงาน ก็จะช่วยกันหาไม้มาด้วยคนละไม้คนละมือ ปัจจุบันไม้ในป่าหายากมากขึ้น ชาวบ้านก็จึงได้นำไม้ในสวนมาใช้แทน หลังจากเตรียมหลัวเสร็จเรียบร้อย
เอาละติดละ
ต้องเตรียมพาน ข้าวตอกดอกไม้ ฟืนที่จะถวายทำเป็นท่อนยาวประมาณ 1 วา คือประมาณ 2 เมตร หากถวายตอนเช้าหรือเพล ต้องจัดเตรียมอาหารถวายพระสงฆ์ด้วย ถ้าถวายตอนเย็นไม่ต้องถวายอาหาร นำเครื่องสักการะไปวัดไหว้พระรับศีลจากพระสงฆ์แล้วกล่าวคำถวาย หลังจากนั้นก็นำฟืนที่เตรียมไว้เข้าประเคนหน้าพระพุทธรูปประธานอีกทั้งอาจนำกรวยดอกไม้ หรือชาวล้านนามักจะออกเสียงว่าสวยดอกนะคะ สวยดอกหรือสวยดอกไม้ และตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ได้เผาบูชาเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ในประเพณีตานหลัวหิงไฟพระเจ้าจ้า ประเพณีตานหลัวหิงไฟพระเจ้า มีคุณค่าในด้านต่างๆหลายประการ อาทิ เป็นประเพณีที่ช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่ชาวบ้านและหมู่พระสงฆ์ อีกทั้งประเพณีนี้ยังมีคุณค่าทางด้านจิตใจ คือผู้ปฏิบัติมีความสุขและมีความสบายใจ เดี๋ยวเรามาดูน้องๆนะคะ เขาได้ มาร่วมแสดงพิธีด้วยนะคะ มาร่วมฟ้อนรำนะคะ ถวายในงานด้วยนะคะ เป็นความสวยงามมากๆเลยของชาวล้านนานะคะ ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ โอ้โห น่ารักมากนะคะ อันนี้คือกำลังฟ้อนรำเลยนะคะ ประเพณีสี่เป็งเป็นสิ่งที่ถือว่ามีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มาให้กำลังใจน้องๆกันจ้า น้องรำสวยมากนะคะ เดี๋ยวจะมีน้องผู้ชายอีกคนนึงนะคะ ที่กำลังเตรียมตัวนะ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้ามานะคะ ซึ่งถ้าเป็นสายของล้านนาแล้วก็แถวบ้านเอิ้นว่า โมงอึ่งซึ่ง <laughs> ก็จะช้านิดหน่อยนะคะทุกคน ก็จะไม่แรปเหมือนทางอีสานนะคะ ทางล้านนาก็จะเป็นแบบอ่อนช้อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้นะคะ มาแบบล้านนาเลย วันนี้ก็โชคดีมากๆเลยนะคะ มาได้ทั้งพิธีจุดเทียนล้านนา เสริมดวงชะตาบูชาโชค แล้วก็ได้ร่วมพิธีตานหลัวไฟพระเจ้านะเจ้า ขอบคุณเจ้า มาละ มาละ อีกคนหนึ่งมาละนะคะ น่ารักอ่ะ ยิ่งมองก็ยิ่งเพลินนะคะ ชมไปด้วยนะคะ ตอนนี้อากาศเย็นนะคะ อยากจะบอกเลยว่าหัวนี่คือเย็นมาก แต่เห็นน้องๆแล้ว โอ้ย สวยงามมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาร่วมงานจังเลยนะคะ เพราะว่าประเพณีทางล้านนาเนี่ยจะมีหลากหลายมากนะคะ มีหลายอย่างมากๆเลย ซึ่งร่วมโมทนาบุญได้นะคะทุกคน จากกันคืนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย รับโชคก้อนใหญ่ รับทรัพย์ก้อนโตค่ะ เฮงกว่าย่อมดีกว่านะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ เฮงเฮงรวยรวย